สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าตามีแกงเห็ด3อย่าง เห็ดสามเกลอมาเสนอนะจ๊ะ วันนี้ป้าตาใช้เห็ดแชมปิญองสีน้ำตาล แล้วก็เห็ดหูหนูดำ แล้วก็เห็ดนางรมค่ะ วันนี้ป้าตาไม่มีน้ำยานางหรือใบยานางนะคะ ป้าตาก็ใช้ใบผักโขมฝรั่งแทนกันได้นะคะ แล้วก็มีข้าวเบือหรือข้าวเหนียวแช่น้ำด้วยค่ะ ปั่นรวมกันเลยค่ะ กับใบผักโขมฝรั่งนะคะ พอละเอียดได้ที่แล้ว ทีนี้เราก็มาคั้นเอาน้ำเลยนะคะ ป้าตาจะใส่น้ำไปถ้วยหนึ่งถ้วยตวงจ้า ชอบน้ำน้อยน้ำมากก็จัดเอาเลยนะจ๊ะ สำหรับเครื่องแกงนะคะ ก็มีพริกแดง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะ โขลกรวมกันไปเลยจ้า พอหยาบๆนะคะ พอเครื่องแกงโขลกได้ตามที่เราพอใจแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ในน้ำแกง ป้าตาจะใส่เห็ดแชมปิญองไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันสุกยาก แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนู เห็ดนางรมค่ะ ปล่อยให้มันสุกนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาร้านัวๆ ผงนัว เกลือนิดหน่อย น้ำปลา แล้วก็ปล่อยให้เห็ดสุกอีกสักประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยต้นหอม ใบแมงลักที่ป้าตาใส่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ แล้วก็ชะอมค่ะ เริ่มสุกได้ที่แล้ว ตักใส่จาน ใส่ถ้วย เสิร์ฟเลยจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขทุกๆบ้าน ร่ำๆรวยๆเฮงๆมันๆด้วยจ้า